สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรหัสเขาเราเท่ EP ที่ 525 นะครับผมก็นะครับทุกคนสำหรับ EP นี้พี่ท็อปนะครับจะเป็น rank Grand ปลอมตัวเป็น RUOK ไปลงแรงนั่นเองนะครับผมก็นะครับทุกคนสำหรับ EP นี้ครับพี่ท็อปก็จะแต่งตัวแบบนี้ไปเลย ก็จะเป็นชุดในตำนานของ RUOK นั่นเองนะครับผมบอกได้คำเดียวว่าชุดนี้โคตรเท่นะครับทุกคนในเมื่อชุดว่าเหมือนแล้วนะครับ เดี๋ยวเรานะครับไปดูชื่อกันดีกว่านะครับผมบอกได้คำเดียวว่าชื่อนี้โคตรเหมือนนะครับ บอกได้คำเดียวว่าไม่มีตรงไหนนะครับ ไม่เหมือนเลยนะครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้นะครับพี่ท็อปก็เปลี่ยนชื่อเป็น RUOK 999 แล้วก็จะมีอักษรพิเศษเป็นดอกจัน 2 ตัวนั่นเอง ซึ่งตอนนี้นะครับ RUOK ก็ใช้ชื่อนี้นะครับผมก็สามารถไปเช็คได้นะครับทุกคน และก็นะครับผมตอนนี้พี่ท็อปก็อยู่ rank Grand 4ดาวนะ แต้มก็ 9,200 นะครับผม และก็นะครับทุกคนสำหรับ EP นี้นะครับเซตการแต่งตัวนะครับที่จะใส่ไปก็มีตามนี้
Nope.
ก็เป็นหมวก F นะครับผมหมวกในตำนานอยู่แล้วนะครับถึงแม้จะกลับมาขายแต่ก็ยังหล่อเท่เหมือนเดิม และก็ครับผมจะเป็นผ้าปิดปากไฟ และก็ตาปีศาจนะครับสายไฮไลท์ใส่กันทุกคนแน่นอน และก็ครับผมจะเป็นเสื้อหายนะสีขาว เสื้อตัวนี้นะเมื่อก่อนมัน rare มากนะ ถ้ามันไม่เอากลับมาขายบอกได้คำเดียวว่าอย่างตึงนะฮะ และก็ครับผมจะเป็นในส่วนของกางเกงปีกนก และก็จะเป็นรองเท้า Carbon Speed นั่นเอง ก็คือเหมือน RUOK แบบ 100% ยกเว้นกระเป๋านะโอเคทุกคนและก็นะครับสำหรับท่าทางใน EP นี้ที่พี่ท็อปนะครับจะเอาไป act ก็มีตามนี้เลยท่าปักธง เป็น RUOK ทั้งทีไม่มีท่าปักธงไม่ได้นะจ๊ะ และก็ครับผมจะเป็นในส่วนของท่าหมัดนี่เลย และก็ครับจะเป็น UMP และก็ XM8 ครับ
Nope.
และก็จะเป็นฟาร์มาร์และก็ครับผมจะเป็นลูกซองนี่ และก็จะเป็นนี่เลยปืนอะไรไม่รู้นะครับ MP40 นะชอบหลอนกับปืนนี้ และก็นี่ครับผมจะเป็นลูกซองแมงปอง และก็นี่นะครับผมกรอซ่า และก็นี่ปิดท้ายนะครับผมโดยท่า อะไรวะลืมชื่อปืนนะครับทุกคนช่างมันแล้วกัน น่าจะ Woodpecker หรือเปล่าไม่มั่นใจนะครับทุกคนช่างมันแล้วกันเนาะแล้วก็จะมีเป็นในส่วนของท่านั่งบัลลังก์ปีศาจเช่นเคยโอเคทุกคนก็นะครับผมสำหรับเซตการแต่งตัวและก็ท่าทางใน EP นี้ก็จะเอาไปตามนี้นะครับผมและก็นะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ท็อปด้วยนะครับผมขอบคุณครับไปทุกคนเดี๋ยวเรานะครับผมไปลงแรงใหญ่กันดีกว่านะครับ Let's go ครับทุกคน ปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้ครับผมพี่ท็อปก็ได้มาอยู่ในเกมแล้วนะครับโดด peak ดีกว่านะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไล่ยิงให้เหมือนกับตัวจริงไปเลยนะครับทุกคน RUOK ตัวจริงก็ต้องแบบว่าเน้นหัวใช่ไหมเดี๋ยว EP นี้เน้นหัวให้เลยนะครับทุกคนอุ้ยเดี๋ยวนะทำไมมันไป peak กันเยอะจังวะน่ะ ที่ peak คือแบบว่าคนลงเยอะมากนะครับทุกคน เราจะเน้นหัวได้หรือไม่ก็เอาใจเชียร์พี่ท็อปด้วยนะจ๊ะ ล่อนลงเลยล่อนลงเลยที่ peak เยอะอยู่นะหลายตัวเลยนะครับทุกคน มีน้องสาวคนนี้จะมาเอากับผมใช่ไหม ได้บอกเลยได้นะครับผมได้นะฮะ และก็นะครับ EP นี้ผมเอา skin ปืนในตำนานมาด้วยนะแบบว่า skin ปืนแบบ RUOK ของแท้นะฮะ ไปทุกคน วิ่งครับผมวิ่ง ไหนคนว่าเมื่อกี้ ผมไม่ได้ยินเสียงคนเลยนะ อยู่ตรงไหนวะเนี่ย นี่มันต้อง AK ไว้ทุกคน AK เอ้ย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 พ่อหนุ่ม ไม่ต้องเล่นพ่อหนุ่มไม่ต้องเล่น หัวโยกฮะ เอ้าแต่ได้ตัวเฉยอะไรกันครับเนี่ย เปิดหัวไปแต่ได้ตัวผมท้อนะ ไปทุกคน EP นี้ skin ปืนในตำนานทั้งนั้นเลยนะครับผมจะบอกให้ เฮ้ยมันยิงกันอยู่ด้านในอ่ะ ฝั่งนี้นะครับ มายิงใครวะเนี่ย หัวโยกฮะ
Nope.
RUOK ของแท้นะจ๊ะบอกให้นี่แล้วก็ปักธงหนึ่งทีปั้งเขาให้ ของแท้บอกเลยโคตรเหมือนตัวจริง loot ของก่อนแล้วกัน และก็ตรงนี้จะมี AirDrop Cyber ตกนะครับทุกคน ผมขออนุญาตวนเวียนแถวนี้ก่อนแล้วกันนะเพราะว่าเดี๋ยวมันต้องมีตัวที่แบบว่าบนฟ้าลงมาเอาแน่เลย หัวโยกฮะน้องเขาย่อผมไม่ย่อครับผมบอแมนสายย่ออ่ะย่อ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 แล้วก็ปักธงให้น้องไปหนึ่งที ผมไม่ใช่สายย่อนะ พันยาก่อนพันยาก่อน ไปหวานครับผมบอกเลย RUOK คนนี้มันเน้นหัวนะจ๊ะนี่แล้วก็ปักธง ยิงเสร็จปักธงนะจ๊ะ ของแท้ จ้าเอ๋สวัสดีจ้าตัวเอง
Nope.
สวัสดีจ้า หัวโยกฮะ แล้วก็นี่ปักธงหนึ่งทีป้างเขาให้ ดูชื่อน้องดูชื่อ RUOK 999 ครับน้อง คนมันเยอะจังวะ เฮ้ยทำไมคนมันเยอะอย่างนี้ เฮ้ยตรงนี้มี MP5 นะครับเลเวล1ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยตรงนี้มีตัว ไหนจ๊ะอยู่ไหนจ๊ะ ไม่เห็นน่ะ ไหนอ่ะอ๋ออยู่ฝั่งนี้แน่เลย นั่นไง หัวโยกจ้า บอกเลย RUOK ต้องเน้นหัวเท่านั้นนะ ไม่งั้นไม่เหมือนตัวจริงนะจ๊ะ แล้วก็นี่ปักธงหนึ่งที
Nope.
ยิงเสร็จปักธงบอกเลย ไปกันต่อครับทุกคนไปกันต่อ อาจารย์เอ๋ตัวเองอยู่ไหนจ้าอยู่ไหนจ้า เฮ้ย เดี๋ยวนะ ตรงนี้ของโคตรคุ้มเลยนะครับทุกคน ซื้ออะไรดี ซื้ออะไรดี ผมมีตังอยู่ เฮ้ย ได้แล้ว เมื่อกี้ผมมีตังอยู่ 1,200 นะ อัพเลเวลปืนก่อนแล้วกัน เวล3เลยละกันนะครับ ไปทุกคน เราไปหาคนเซิงกันต่อ บอกเลยนี่โคตรเหมือน RUOK เลยนะครับ ทุกอย่างนะต้องเป็นตำนานหมดนะ ไม่ว่าจะเป็น skin ปืน หรือแบบ พวกชุดต่างๆนะครับทุกคน ต้องเป็นตำนานนะฮะทุกคน นี่ของแท้นี่ RUOK ของแท้ ของเอ้ย ไอ้นม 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 หัวโยกจ้า นี่ของแท้แล้วก็แอคครับผมแอคแอคแอคฮะแอคฮะ ไปกันต่อไปกันต่อ เหมือน RUOK ยังจ๊ะ มีใครว่าพี่ท็อปเหมือน RUOK ยังครับตอนเนี้ย เฮ้ย อ้าวตายครับผมแล้วก็ปักธงไปดีครับจังหวะนี้ นี่แอคแฮะแอคแฮะ ไปกันต่อไปกันต่อเฮ้ย โอ้โหผมว่าจะไปเอารถนะครับทุกคน แต่ว่าผมยิงรถไปโอ้โหจะพังแล้วนะครับช็อตเมื่อกี้ ไปกันต่อครับผมไปกันต่อมันมีคนดูผมอยู่คนนึงอ่ะ ไปทุกคนหาคนกันต่อนะครับตอนนี้ได้8 kill แล้ว RUOK ต้องเน้นหัวนี่ดีนะผมไม่ไปเล่น 1-4 นะครับทุกคน
Nope.
แหม 1-4 นี่ก็แอบระแวงนิดนึงน่าจะยากกว่านี้ แต่ไม่เป็นไร EP นี้เราคอนเทนต์นะฮะทำคอนเทนต์ทำคอนเทนต์ เป็น RUOK ทั้งทีก็ต้องเป็น RUOK ให้สุดไปเลยนะฮะต้องเน้นหงเน้นหัวด้วย เป็น RUOK แล้วไม่ยิงหัวก็ไม่ใช่นะจ๊ะ ไหนคนวะเนี่ยไม่เจอคนเลยนะครับ กระสุนปืนผมก็จะหมดนะตอนนี้ หอนาฬิกาเมื่อกี้รู้สึกว่า คนอยู่เยอะนะ ผมขอไปยืน airdrop แล้วกันนะครับทุกคนเผื่อแบบว่ามันจะได้พวกกระสุนปืนอะไรงี้มันนิดหน่อยนะครับ มันได้ที่ชุบตัวเองด้วยเปล่าวะรู้สึกว่า airdrop เนี่ย airdrop มันน่าจะได้ที่ชุบตัวเองด้วยนะครับรู้สึกนะถ้าจะไม่ผิดนะครับทุกคน เฮ้ยตรงนี้ด้านล่างหน้าผมเลยมีตู้ม่วงนะครับ ผมมีเหรียญอยู่1,000ได้อยู่นะ ได้อยู่ได้อยู่ รอเก็บ airdrop รอบ2ก่อนแล้วกัน เฮ้ยแจ่มอยู่ ผมขอเก็บรอบ3เลยแล้วกันนะครับทุกคน ได้8 kill แล้วเราก็ยืนชิวๆนะ เราก็ยืน act ให้ท่านผู้ชม ที่ดูอยู่ตอนนี้นะคิดซะว่าดูไลฟ์สดอยู่แล้วกันนะครับทุกคนไม่ใช่ไลฟ์สดของผมนะไลฟ์สดของ RUOK นะมันน่าจะเชื่อว่าผมเป็นตัวจริงแหละตอนเนี้ย ผมคิดว่ามันเชื่อนะตอนเนี้ย เอ้ามันไม่ได้ไอ้นี่เหรอวะ เศร้าอ่ะทุกคนมันไม่ได้ที่ชุบตัวเองอ่ะ ท้อเลยท้อเลย ผมขออนุญาตวิ่งไปตู้ม่วงด้านบนดีกว่านะครับเพราะว่าด้านล่างตรงนี้ มันใกล้ถึงวงแล้วอ่ะ ไปทุกคนวิ่งครับวิ่งครับ ไม่มีใครจะยิงกับผมเลยเหรอ เศร้านะครับเนี่ยบอกเลยว่าเศร้านะครับเนี่ย เดี๋ยวเราต้องหาแบบยืนแอคหน่อยละกันเราต้องแบบไปหาจุดที่แบบว่ายืนแอคที่แบบว่าคนมันจะเห็นเยอะๆอะไรเงี้ยแล้วคนแบบมาลุมยิงเราเฮ้ยเฮ้ยมันมีตัวตึงมันมีตัวตึงเว้ยเฮ้ย
Nope.
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เฮ้ยเสริมแกงไอวอ เดี๋ยวนะ มึงใครเนี่ย มาจากไหนวะเนี่ย ไหนอะปืนอะไรดีวะเนี่ย เสริมแกงไอวอลแล้วกัน อ้าวพื้นที่ไม่พอโอ้โห ช่างมันแล้วกันนะครับทุกคน ซื้อหมวกดีกว่าอ้าวพื้นที่ไม่พออีกกูชีวิต อะไรกันครับเนี่ย แล้วคือผมจะมีพื้นที่อะไรไปพอกับชาวบ้านเขาไหมเนี่ย ไปทุกคนช่างมาแล้วกันไม่พอก็ไม่พอนะฮะไม่พอก็ไม่เอา ไปวิ่งไปหาคนดีกว่า ด้านบนไม่รู้ว่าจะมีคนหรือเปล่านะเนี่ย เฮ้ยมี เอาไงเอ็งเอาไงไอ้หนุ่มเอ็งจะเอายังไง เจาะไอ้วอข้าอย่างนั้นเหรอ เอ็งจะเจาะไอ้วอของข้าอย่างนั้นเหรอ ยังเร็วไปอีก10 ปีไอ้น้อง พี่เอาโรโบมาน้อง แต่ตัวนี้นะมันยืนอยู่ก็คือมันเป็นมุมบั๊กอ่ะผมยิงมันไม่ได้มันยิงผมได้เว้ย ไปทุกคน เราไปเก็บไอ้ตัวด้านในตรงนี้ดีกว่านะครับ สวัสดีครับ เฮ้ยตรงนี้ของดีนะครับเนี่ย อาจารย์เอ๋ตัวเอง ไหนคนนะไม่เห็นคนเลยนะครับ เมื่อกี้มันมีตัวหนึ่งอ่ะวิ่งเข้ามาในเนี้ย ท้อว่ะ ไม่เจอคนนี่มันท้อมากเลยนะครับเฮ้ยอะไรอะเมื่อกี้เก็บเสียง โอเคได้อยู่ กระเป๋าเต็มทิ้งของอัตโนมัติ ผมทิ้งอะไรดีผมทิ้งอะไรดี ทิ้งยาแล้วกัน แล้วก็เก็บอันนี้ไป แล้วก็เก็บยากลับมานะครับ ขอโดบเห็ดหน่อยโดบเห็ดโดบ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  ฝั่งโน้นมันยิงกันยับเลยอ่ะ ผมต้องไปเสือกแล้วนะครับตอนนี้ อยู่ไหนจ้า ด้านหลังผมมันมีตัวนึงอ่ะ เอาไงจ้าพ่อหนุ่มรูปหล่อ อุ๊ยโอ้โห ปืนแม่งโคตรรัว <laughs> ปืนโคตรรัว พลาดนะทุกคนผมพลาดเลยนะช็อตเมื่อกี้ โอ้โหไอคนที่ดูอยู่นี่แบบมันคิดว่าผมแบบตัวปลอมแล้วตอนเนี้ยเอ้ยท้อว่ะท้อเลยนะครับทุกคน อะไรกันครับเนี่ย เฮ้ย โอเคทุกคนเดี๋ยวเรานะครับผมไปเจอกันหน้าล็อบบี้ดีกว่านะครับทุกคน let's go ครับผม โอเคทุกคนดูเหมือนว่าตอนนี้นะครับจะมี FC RUOK คนหนึ่งนะครับชวนผมมาด้วยนะครับทุกคนก็คือชวนมาหลายรอบมากแล้วนะครับเนี่ยชวนรัวๆเลยนะครับผมเรากดเข้าทีมไปหน่อยละกันนะครับทุกคนใครวะเนี่ย ไม่ใช่ว่าเราไปเจอในเกมเมื่อกี้ใช่ไหมน่าจะใช่นะครับทุกคนเดี๋ยวเรานะครับเปิดไมค์คุยก่อนละกันนะครับจัดไป ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
ฮัลโหลไอ้สัตว์
อุ้ยสวัสดีครับผม
สวัสดีเฮียอะไร
เฮ้ยพี่มาด่าผมทำไมครับเนี่ย
กูเล่นดีๆกูย่อให้มึงมึงยิงกูทำหา
เฮ้ยพี่ชายเดี๋ยวใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน พี่ชวนผมมาด่าทำไมเนี่ย
กูย่อให้มึงดีๆมึงยิงกูหาโคตรพ่อมึงเหรอ
เอา พี่คนไหนเนี่ยผมจำไม่ได้อะผมยิงไปหลายตัวมากเลยเกมเมื่อกี้
มึงก็อ่านชื่อดิไอ้เบื้อกที่กูย่อให้มึงอ่ะไอ้เบื้อก
ผมจำไม่ได้ พี่ผมจำไม่ได้พี่ผมจำไม่ได้พี่ผมยิงไปหลายคนมากเลยอะแล้วพี่มาด่าผมทำไมครับเนี่ย
โอ้ กูย่อให้แท้ๆไอ้ควายไอ้ RUOK ตัวจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้มึงเนี่ย
เฮ้ยผมตัวปลอมครับพี่แต่แบบนั่นแหละแล้วพี่มาด่าผมทำไมเนี่ย
แล้วเป็นคุยอะ
เฮ้ยพี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็นพี่คนไหนอ่ะผมจำไม่ได้อ่ะ
RUOK ก็ตั้งชื่อตัวปลอมแล้วเสือกเอาชื่อเขาไปเสียหายอีกมึงนี่ไอ้เด็กเหี้ย
เอา ผมเป็น FC เฮ้ยพี่ผมไม่ได้เอาชื่อเขาไปเสียหายผมไปลงแรงเฉยๆเมื่อกี้แล้วพี่แบบมาด่าผมยับเลยพี่ด่าทำไมเนี่ยย่อแบบพี่ย่อทำไมก่อนพี่ย่อทำไมก่อนมันเกมยิงนะพี่ย่อทำไมก่อน
เอาก็กูจะย่อคุยแล้วไหมล่ะ
เฮ้ยพี่ใจเย็นโอ้โหด่าแรงเกินทำไมปากดีจังเลยอะครับพี่
มึงเสือกเหี้ยอะไรวะ
เฮ้ยพี่ใจเย็นดิใจเย็นพี่ใจเย็นฟังผมนะหุบปากแล้วก็ใจเย็นก่อนอันนี้มันเกมยิงนะพี่พี่จะมาย่อทำเพื่อ
ก็กูจะย่อเสือกเหี้ยอะไรชีวิตกู
โอ้โหแล้วแบบแต่งตัวผู้หญิงไอเราก็ตกใจนะว่าแบบผู้หญิงเชิญมาอะไรได้ผู้ชายเฉยอะไรวะเนี่ย
แรด
เฮ้ยพี่ชายขอโทษผมเดี๋ยวนี้พี่
ขอโทษเพื่อ
เอาพี่มาด่าผมอะพี่เฮ้ยพี่
เรื่องอะไรก็ต้องขอโทษมึง
เดี๋ยวพี่มี
ดูกู
AK มังกรด้วยเหรอ
อุลตร้าแมนเห็นปะ
เฮ้ยพี่ชายเดี๋ยวพี่มีแบบไม่ใช่ AK มังกรดิเมื่อกี้มันลูกซองมังกรพี่มีด้วยเหรอ
มีครับน้อง
เยสเฮ้ยพี่ชายแล้วพี่มาด่าทำไมเนี่ยผมอยากรู้พี่ย่อให้ผมแล้วผมไปยิงพี่ผมผิดอะไรก่อน
แล้วมึงยิงทำไมคือคนจะย่อแบบเป็นมิตรอะมึงรู้จักไหมมิตรที่ไม่ใช่มิจฉาชีพอะมึงรู้จักไหม
ไม่รู้จักครับพี่ ไม่รู้จักครับพี่ผมรู้จักแต่แบบยิงยับอะพี่แบบยิงหัวยับยับอะผมจำได้แหละพี่ก็คือไอ้คนที่ย่อให้ผมตรงพีกับผมจำได้ผมจำได้ หัวโยกฮะน้องเขาย่อผมไม่ย่อครับผมจำชุดได้มันมีตัวนึงอะ
ใช่ครับน้อง
เออมันมี
จำพี่ได้ก็ดีแล้วครับน้อง
เดี๋ยวพี่ มันมีตัวนึงไงที่แบบมาย่อแบบโอ้ยสมควรยิงมากเลยแบบนั่งย่อมันหมาเลยอะพี่ช็อตเมื่อกี้โคตรแบบโคตรน่ายิงอะผมก็เลยอัดหัวแม่งเลย2 เม็ดตายเลยอะเกิดไม่ทันด้วย
เอางี้มึงอ่านหัวกู2 เม็ดตายกูเม็ดเดียวอะจ่อหัวมึงอะตายทั้งครอบครัว
อุ้ย แรงกว่าพี่เฮ้ยพี่อายุเท่าไหร่เนี่ย
เอาง่ายๆอายุเยอะกว่าพ่อมึงอีก
อุ้ยโอ้ยเจ็บจี๊ดเลยพี่พอพอเหอะพี่ผม
มึงเรียกกูพ่อของพ่อมึงแล้ว
อุ้ยโอ้โหแรงกว่าพี่แรงอ่ะเออเศร้าอ่ะเมื่อกี้พี่เห็นปักธงใช่ไหมพี่ก็เลยย่อเนี่ยใช่ไหม
ไม่กูไม่เออบักลงพระท่าพยาอ่อน
อุ้ย แรงอ่ะพี่แรงอ่ะพี่โอเคพี่ผมไปแล้วผมไม่อยากคุยกับพวกปัญญาอ่อนมายงมาย่อในเกมยิงอ่ะ
ไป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 
ไปแล้วพี่
ไปไป
อุ้ย อะไรของมันวะ ผมละท้อทุกคน
Nope.
ไอ้เชี่ยอย่างบ้าคือแบบ มาย่อใส่ผมแล้วแบบผมไปยิงมันแล้วมันมาด่าผมอะ ผมท้อว่ะทุกคนผมเพิ่งเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ครั้งแรกในเกม Free Fire นะ ผมไปยิงคนอื่นเขาได้แล้วแบบโดนชวนมาด่าเนี่ยโอ้ยท้อเลยนะครับทุกคนโอเคทุกคนก็นะฮะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมก็มีเรื่องฮาๆท้ายคลิปเนาะโอเคก็นะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมถ้าชอบนะครับคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ท็อปด้วยนะครับผมขอบคุณครับและก็นะครับสำหรับคลิปนี้พี่ท็อปต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับและก็สำหรับคลิปหน้าครับอยากให้พี่ท็อปทำคลิปอะไรอยากให้พี่ท็อปทำคลิปแนวไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้เลยเดี๋ยวพี่จัดให้นะครับทุกคนและก็นะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย
Nope.
ปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย ปิ้ว